วิ่งไปนู่นเลยนะ
อ๋อแตก ดูพี่ธีร์น้องพีไอวาอัญญาทำให้พี่หายซึมเศร้าเลยค่ะ คุณพิญญานะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ
เออให้ใหม่ของพิเศษเหรอ
ใหม่อุ้มแล้ววิ่งเลยวิ่ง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 
ถ้ารู้สึกว่าไม่ไหวไปหาหมอนะ เป็นห่วงนะคะ
แล้วอีใหม่ก็เชื่อเลยนะ
เสื้อทีพีผ้าดีมากค่ะใส่บ่อยไม่ย้วยเลย
ว่า อุ้มอัญญาแล้ววิ่ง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 อีใหม่ก็เชื่อก็วิ่ง
ใช่
เอาแล้วหนึ่งสอง
อีใหม่ระวังหกล้มนะ
วิ่ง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 
โอ้ยหัวลูกฉันกระดกกระเดก ไม่เอาเดี๋ยวคอหลุด
เขาไม่เอาอันเล็ก
ไป
โอ้โอ้โอ้
สมัยอีกว่านั่น slow motion จริงๆ
โอเคคนละอันทีลูก
ดูคนสวยนะ คนสวยรวบผมนะ ข้างหลังแนวตรงเป้ง ดูหันตัดมาที่อัญญา คืออะไรอ้วน ใครแกล้งหนูลูก
<laughs> ไม่อันนั้นเขาทำเช้ากลางวันเย็น
อ้วน ใครเป็นผู้อุปถัมภ์หนู
เดี๋ยวนิ้วล็อกอะป้าปุ๊ก
ป้าปุ๊กใช่ไหมป้าปุ๊กใช่ไหม
เขาฝึก
แล้วดู
เลย
ไอ้นี่ไง
ไม่ได้เกาหัว
เขาเกาหัวเหมือนฉันตอนเด็กๆอะ
จะได้ไม่เป็นอัมพฤกษ์พี่ปุ๊กอ่ะ
ดูท่าเกาหัวเขาดิ
ฝึกไว้ฝึกไว้ ฮะช่วง
ได้ไม่ติดเตียง
เออช่วงนี้เวลาลุกโอยโอยโอยเลยบอกให้ฝึกไว้
เรามีบับเบิ้ลหลายรูปแบบมากเลยว่ะ เฮ้ยของพี่ฟ้าก็ดูสะใจดีอะ
อัญญาไม่ไปลูกอัญญา
ทำเลยค่ะมามีรอเอฟคุณคิมนะคะ
อัญญาทางนี้
อัญญามานี่ลูก ไปไหนคะอัญญา อัญญาจูงมือมิ ทำไมมันอยากไปฝั่งนู้นหรืออยากกลับบ้าน
ไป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 
ไปไหนกลับบ้านเหรอลูก
บอกให้ไปตามพ่อไงไม่เห็นไปตามพ่อเลย
ไปตามพ่อพ่อร้อนไปบอกแบบพ่อร้อนร้อนกลับกลับ
พ่อพ่อไปไปบอกสิ พ่อไปไปเออไป ไป
ร้อนร้อนกลับกลับ
เริ่มไม่มีแรงแล้ว ไปร้อนเหรอคะ ร้อนเหรอลูก
บอกมามีสิว่าร้อน
ร้อนเหรอ
วันนี้ถือว่าอากาศไม่ร้อนนะ
เราอาจจะแค่ เล่นไงวิ่งเล่น โอ้
รอพีเสื้อ
ไม่ไหวแล้วเหนื่อย
รอบนี้ไม่ต้องพีนะคะ สั่งปุ๊บสามสามวันได้ของเลย เพราะว่า
ไม่ใช่วิธีเปล่า
มันมีรอเสื้อจากโรงงาน เอ้ยเอ้ยน้องพี่อย่าหมุนอย่างนี้ลูกเดี๋ยวโดนน้องหยุดหยุดหยุด
น้องพีน้องพีน้องพีพอแล้วพอแล้ว
ต่อดิพี่ฟ้าต่อดิ
โอ้ดูพี่ฟ้ามารับดับ
นี่ อัญญา loves to explore เอลิซาอุ๊ย
นี่
มาโบ
นี่มืออาชีพมืออาชีพนี่
บอกบอกบอกมามีสิบอกมามีกลับ่บ้านดีกว่า
เป็นไง นี โอ้โหมืออาชีพมืออาชีพ
เฮ้ย มันเยอะวะ
เคลื่อนไหวดุจสายลม
มันเยอะ
ผิวไหวดุจสายน้ำนี่
ทำไมอ่ะทำไมมันได้อ่ะ
เดี๋ยวอีใหม่ปวดหลังแน่
เอาเร็วเร็วเร็ว
โอ๊ย
ไอวา <laughs> อีใหม่นะ ระวังชนไอวา ไอวาเดินมาหามามีเลย ยังไงคะคนสวย ฮะคนสวยทำอะไรคะ ฮะไงคะ เอาให้อุ้มเหรอ มีมันงั้นเธอมาถือกล้องต่อมาไอวาจะให้เราอุ้ม
คือเราถือไม่ได้แล้วอ่ะ
ทำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหม
นอกจากจะ